สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้อ้อมจะพาไปซื้อของกินชิ้นหนึ่งค่ะ ข้างบ้าน เป็นของกินที่ขึ้นชื่อของประเทศฟินแลนด์นะคะ หากท่านใดได้มาประเทศฟินแลนด์แล้วไม่ควรพลาดที่จะชิมนะคะ เดี๋ยวไปดูกับอ้อมนะคะ ว่าของกินชิ้นนั้นจะเป็นอะไร ตามอ้อมไปเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราเดินไปซื้อกับข้าวกันนะคะ เพราะว่าวันนี้อ้อมไม่อยากขับรถ พอดีมันเป็นร้านใกล้ๆค่ะ เป็นร้านสะดวกซื้อใกล้ๆค่ะ เดินไปก็ถึงค่ะแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ เดินผ่านสวนแอปเปิลนะคะ หลังบ้าน มีคนแก่ออกมาเดินด้วยนะคะ ช่วงนี้ประเทศฟินแลนด์นี่มืดมืด มืดแต่เช้าจรดเย็นเลยค่ะ พระอาทิตย์นอน ร้านสะดวกซื้อก็ถึงแล้วนะคะ เป็นร้าน K-Market ข้างหลังนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีของที่เรา ต้องการซื้อขายหรือเปล่า เจอแล้วค่ะ ของที่อ้อมจะซื้อ ราคาชิ้นละ สิบหก บาทนะคะ อ้อมหยิบไป ห้า ชิ้นค่ะ ขากลับก็ได้กับข้าวมาเต็มถุงเลยนะคะ เดี๋ยวเดินผ่านบ้านเพื่อนบ้านไปอีกค่ะ อ้อมไปซื้อพายคาเรเลียนมาค่ะ หรือว่าภาษาฟินนิชเรียกว่า Karjalanpiirakka นะคะ Karjalanpiirakka ของอ้อมก็จะเป็นไส้ riisipuuro หรือว่าไส้ข้าวต้มนะคะ เป็นข้าวที่เขาต้มกับ นมนะคะ แล้วก็ใส่เนยน้อยนึง แล้วก็เกลือน้อยนึงค่ะ แล้วเขาก็จะเอามาทำเป็นไส้นะคะ แผ่น ruisjauho อันนี้แป้งของมันนะคะ แป้งของมันเป็นแป้งบางๆนะคะ เขาทำมาจาก ruisjauho นะคะ แต่ ruisjauho ก็คือพูดว่า ruis อ้อมก็ไม่รู้จักภาษาไทย ruis แป้ง ruis มันคืออะไร เดี๋ยวอ้อมไปค้นมามาให้ดูนะคะ ว่าแป้ง ruis มันคืออะไร ภาษาไทยส่วนมากอ้อมจะรู้จักศัพท์ภาษาฟินิชมากกว่าศัพท์ภาษาไทยเนาะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ภาษาไทยค่ะ จะใช้แต่ภาษาฟินิช พอดีอ้อมไปซื้อมาห้าชิ้นค่ะ แต่ว่าอ้อมกินไปชิ้นหนึ่งแล้วค่ะ ก็เลยเหลืออยู่แค่สี่ชิ้น เดี๋ยววันนี้อ้อมจะมาทำให้ดูนะคะ ว่าวิธีกิน Karjalanpiirakka น่ะเขากินกับอะไรนะคะ อันนี้เป็นอาหารแนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่ามาเที่ยวฟินแลนด์ต้องชิมนะคะ อ้อมก็ต้มไข่ให้สุกก่อนแล้วก็ค่อยเอามาบดนะคะ บดให้ละเอียดเลยค่ะ ทีนี้อ้อมก็จะโยนเนยเข้าไปนะคะ ชอบใส่เยอะประมาณไหนก็แล้วแต่ใจนะคะ ใส่เกลือประมาณนี้นะคะ ไข่ต่อไข่ฟองหนึ่ง เดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นให้เย็นนะคะ แล้วค่อยเอาออกมาทาน อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ อืม เวลาจะกินเราก็เอาการยาลันปีรากามาทาแบบนี้นะคะ อันนี้มันยังไม่เซ็ตตัวนะคะ แต่ว่า <laughs> อ้อมรีบทำหิว <laughs> ทาแบบนี้นะคะ น่ากินไหมคะ แล้วก็เข้าปากเลยค่ะ อืม อร่อย อร่อยค่ะ มันๆเค็มๆนะคะ มันๆเค็มๆค่ะ แต่ไม่เค็มมากนะคะ อร่อยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย